ความวิกฤตทั้งสองด้านนะครับพี่ตู่ครับในเชิงของต่างประเทศคนไทยแล้วก็ในเชิงของคนในประเทศที่ถกเถียงกันฝั่งที่เชียร์เพื่อไทยก็อยากจะได้ผลสำรวจก็บอกว่าอยากจะได้แน่นอนมันเป็นคำถามที่พี่นกเขาว่านั่นแหละถามตื้นๆถามเรื่องเงินแต่ไม่ได้ถามถึงความเสี่ยงของการได้เงินมาแล้วก็การแก้ปัญหาถ้าหากว่ามันมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาความรับผิดชอบเนี่ยอย่างมากสุดก็แค่ลาออกแต่สุดท้ายประเทศมันเจ๊งไปก่อนแล้วนะครับ
อืม
คือรัฐบาลเนี่ยไม่ได้พูดความจริง
เออ
นี่เรื่องใหญ่มาก ตั้งแต่ความจริงที่ต้องตอบคำถามอดีตผู้ว่าธนาคารชาติ และก็อีกหลากหลายหน่วยงาน หลากหลายตัวบุคคลผู้รู้ กูรูทางเศรษฐกิจ คือถ้าตั้งคำถามเรื่องความอยากได้เนี่ยอย่างไรก็ชนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องถามก็ได้มันแน่นอนอยู่แล้ว
แน่แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
นะครับ เหมือนกับการไปผัดอาหารกลิ่นหอมถามว่าอยากกินหรือเปล่า มนุษย์ก็อยากกินกันทั้งนั้น แต่ถ้าบอกว่า ในอาหารมันมีสารพิษอยู่นะ
เออ
มันต้องตายผ่อนส่งนะ คนก็จะลังเล เช่นเดียวกับโครงการนี้ และผมก็บอกไปยังคุณเศรษฐาและก็รัฐบาลว่า ไม่มีประชาชนคนไหนที่ไปคัดค้านคุณได้หรอก บรรดาอดีตผู้ว่าธนาคารชาตินักวิชาการ กูรูทางเศรษฐกิจ เขาหยุดคุณไม่ได้หรอก แต่คนที่จะหยุดคุณได้คือเก้าคนในปปชเนี่ย
อืม
สามคนในผู้ตรวจการ เก้าคนในศาลรัฐธรรมนูญ และก็ในคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และก็องค์คณะในศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คุณปลุกประชาชนให้ตายที่จะส่งเสียงเนี่ย แต่ว่าองค์กรเหล่านี้เขาได้พิสูจน์ นะครับได้ตรวจสอบเรียงตามขั้นตอนของแต่ละหน่วยงานนั้นเนี่ย คนไม่กี่คนหรอก ที่จะจัดการกับคุณได้ต่อให้คุณได้รับเสียงมาเท่าไหร่ก็ตาม ยังไม่เข็ดหลาบ กับเรื่องกระแสเสียง วันนี้ได้เสียงน้อยที่สุดเลยนะครับ ตั้งแต่เป็นพรรคการเมือง นะครับที่เปลี่ยนชื่อกันมาสามพรรคกันมาเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะบอกขอเสียงประชาชนเนี่ย นะครับเพื่อที่จะออกมาส่งเสียงคำรามอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีผลใดๆเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่ออกมาคัดค้านเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคู่แข่งใดๆกับรัฐบาล หรือกับพรรคเพื่อไทย มีผลประโยชน์ทับซ้อนเป็นการส่วนตัว แจกเงินดิจิตอลและครอบครัวเขาจะพินาศย่อยยับเป็นการส่วนตัวไม่มีเลย แต่ทุกคนนั้นเขาห่วงใยเรื่องประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้นเนี่ยนะครับนโยบายเหล่านี้ถ้ามันดีจริงเอาผมเสนอเพิ่มคุณเศรษฐาก็แล้วกัน เงินดิจิตอลวอลเล็ตมันดีจริงเอาเริ่มต้นจ่ายเงินเดือนคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ตัวนายกเนี่ยเป็นเงินดิจิตอลซะก่อน นะครับคุณจะไปบริจาคที่ไหน เอาเริ่มต้นจากคณะรัฐมนตรี ไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไปยังวุฒิสภา แจกไปยังข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ทุกเหล่าทัพต่อไปนี้เป็นเงินดิจิตอล เอากันสิ คือถ้าคิดว่ามันดีจริงมันพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจ เขาก็จะได้รับคนไทยก็จะได้รับรู้ว่าผ่านการทดสอบแล้ว แลกไปแลกมา บล็อกเชนมีมูลค่าเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเจตนาเนี่ยนะครับต้องการแจกเงินจริงไม่ไม่ต้องทำบล็อกเชนใหม่เพราะว่าที่มีอยู่มันมีครบอยู่แล้ว นะครับของแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลเดิมของกรุงไทยหรือของบริษัทอื่นๆนะครับธุรกรรมเขาได้จ่ายเงินไปแล้วนะครับประเทศไทยไม่ควรเอาเงินภาษีอากรของประชาชนมาจ่ายซ้ำ และที่อ้างภารกิจหกเดือนมันฟังไม่ได้ว่าจะต้องไปลงทุนใหม่ ทำไม นะครับการล็อกพื้นที่หรือจากการขยายพื้นที่อะไรก็ตาม และที่จะหมุนรอบมันจะหมุนได้ยังไง เมื่อคุณล็อกในในรัศมีนะครับต่อให้ขยายแล้วก็เป็นเป็นดิจิตอลเป็นเป็นบล็อกเชน ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะหมุนยังไงเอา นะครับมันทีเดียวหมดนะ
ครับ
มันทีเดียวหมดไม่มีสิทธิ์หมุนเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าในครอบครัวห้าคนสามารถตั้งตัวได้ ห้าหมื่นบาท ลองอธิบายด้วยว่าตั้งตัวยังไงเอาก่อน เอาเอาเอาโลกแห่งความเป็นจริงก่อน เพราะท้ายที่สุดคนที่ตั้งตัวได้บรรดาเจ้าสัว
เออ
บรรดาผู้มีอันจะกินทั้งหลายซึ่งพวกนี้ตัวตั้งอยู่แล้ว <laughs> คือหมายความว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกว่าเขาจะตั้งตัวได้หรือเปล่า แต่ว่าไอ้การที่จะล็อกเนี่ยนะครับของเรื่องสินค้าที่จะใช้เงินผ่านเนี่ย ดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งจะต้องจ่ายเงินค่าทำบล็อกเชนค่าแลกไปมา
อืม
นะครับไม่ได้ไม่นับไอ้การแฮ็กเข้าไปเนี่ย รัฐบาล หน้าไหนคนไหนการันตีว่าถ้าแฮ็กเข้ามาเนี่ยไม่เอาเงินรัฐเข้าไปรับผิดชอบที่ผมเรียกร้องว่านะครับให้นายกรัฐมนตรีและคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเอาเงินส่วนตัวทรัพย์สินทั้งหมด ไปค้ำประกัน ว่าถ้าผิดพลาดมาแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องตามไปอายัดทรัพย์ไปยึดทรัพย์ไปตามฟ้องร้อง นะครับก็เอาตามความชิบหายกัน คือถ้ามั่นใจจริงก็เริ่มต้นเดือนหน้าไหม นะครับหนึ่งพฤศจิกายนก็รับเงินเดือนเป็นเงินดิจิตอล จะเป็นบิตคอยน์เป็นโทเค็น หรือว่าเป็นตระกูลไหนก็แล้วแต่ เอาคุณเอาก่อนดิ
เออ
แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่านี่มันถูก
เออ
นะครับเงินบาทก็จะได้ได้รู้ตัวได้จบกันไป
อืม
แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ การพยายามออกมาชี้แจง ขององคาพยพว่าศึกษามาดีเนี่ย ศึกษามาดีก็ก็รีบทำเลย แล้วไม่ต้องไปปลุกประชาชนให้เสียเวลาก็คือหมายความว่าคุณประกาศมาเลย นะครับระเบียบปฏิบัติ นะครับขั้นตอนทุกอย่าง เงินมาจากไหน
อืม
เงินมาจากไหนยังตอบไม่ได้
เออ
อืม
ไอ้นี่เป็นเป็นเรื่องที่กระจอกงอกง่อยที่สุดแล้วเงินมาจากไหนก็ตอบไม่ได้
นี่ถ้าบอกว่าคิดแล้วคิดสำเร็จแล้วตอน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 ปราศัยหาเสียงว่าทำนองเนี้ย
อ่ะ คิดมาดีคิดจบแล้ว
เออ
เงินมาจากไหน
อืม
ยังตอบไม่ได้ จะไปทุบกระปุกหรือว่าจะไปอะไรเนี่ยนะครับก็ตามนะ ต้องรู้ว่ามันคือดอกเบี้ยนะ
เออ
ดอกเบี้ยกว่าจะใช้หมดคุณลองคูณดอกเบี้ยเนี่ย ซึ่งดอกเบี้ยมันจะสูงกว่าห้าแสนหกหมื่นล้านนะ
ใช่ใช่
ดอกเบี้ยมันจะสูงกว่า ความเสียหายอย่างนี้ที่ทุกคนก็มีความกังวล มีความเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณเอาเงินตัวเองไปแจกครับผมไม่คัดค้านหรอกหาความสำราญได้ตามสบาย แต่ว่านี่เป็นเป็นเงินของประชาชนประชาชนเขาก็ต้องรู้ว่าเงินนี้เป็นเงินกู้นะ นะครับไม่ว่าจะกู้ผ่านอะไรก็ตาม นะครับไม่ว่า ต่างชาติในชาติ มันก็คือเงินกู้ นะครับ และที่สังเกตผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า ถ้าประเทศเราเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องรีบเร่งเนี่ย ทำไมร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเจ็ด
อืม
บัดนี้ยังไม่ทำเลย และเนี่ยนะครับก็จะไม่ไม่ทันในไม่ทำในสมัยนี้ด้วย
เออ
อืม
ไม่มีวิสามัญในช่วงจะปิดสภาสองเดือนพฤศจิกาธันวา ยังไม่ปรากฏบรรดาผู้แทนราษฎรก็รู้ว่านู่นน่ะต้นปีนู่น
อืม
นะครับนี่เราใช้ตุลาพฤศจิกาธันวาและข้ามมกรามกราก็ไม่ได้จบนะ แล้วก็จะต้องอีกอีกสามอีกอีกประมาณเกือบสามเกือบสองสองเดือนกว่า กว่าที่จะประกาศใช้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นว่า ทุกอย่างมันไม่ได้มีความพร้อมเลย แต่กำลังจะหาแพะ
อืม
ในเทศกาลกินเจเนี่ย คือหมายความว่า บอกว่าที่ทำไม่ได้เนี่ย มันมีคนคัดค้าน
เออ
มีไอ้พวกนี้ขวาง นะครับร้อยคนค้าน
เออ
ล้านคนรอโอ้ปลุกกันเข้าไปปลุกเข้าไป ไอ้ร้อยคนไม่มีความหมายหรอก เก้าคนนูมีความหมาย <laughs> คุณมาสู้ให้ตายปลุกทั้งห้าสิบหกล้านก็ไม่มีความหมาย เพราะเห็นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าที่ผ่านมานั้นเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับองคาพยพพยายามจะอธิบายว่าไม่ใช่ปลุกเนี่ยแทนที่ว่าจะปลุกเรื่องความพร้อมกับสถานการณ์
เออ
ที่กำลังจะประสบอยู่นะครับจากสงครามอิสราเอลฮามาสปาเลสไตน์เนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับผมฟังการแถลงวันนี้ว่าจะ จะขนคนเนี่ยให้ได้วันละสองร้อยถึงสี่ร้อยคน
อืม
ตัวเลขเป็นทางการเนี่ยสามหมื่น ไม่เป็นทางการอาจจะพาเขาสี่ห้าหมื่นนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ห้าเดือนหกเดือนยังไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะ
อืม
และสงครามมันทวีความรุนแรงเอาตัวเลขเป็นทางการเนี่ยก็เกินร้อยวันแล้ว
ใช่
และก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เงินแค่จัดงานศพ ในประเทศต่างประเทศสี่หมื่นเยียวยา นี่คือชีวิตของประชาชน ผมเองเนี่ยนะครับให้ความพูดง่ายๆว่าพร้อมให้ความร่วมมือทุกเรื่องราว นะครับการเอาคนไทยรอดกลับมาเนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับ การประกาศเนี่ยนะครับเรื่องการขนคนในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนของคำว่าวิสัยทัศน์ เพราะคนที่เป็นผู้นำเนี่ย วันนี้ต้องประกาศแล้วถึงคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลทั้งหมด
ใช่
ไม่ว่าเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการนั้น
อืม
รัฐบาลต้องเจรจากับบริษัทนายหน้านะครับเรื่องแรงงาน นะครับที่เขาจะต้องไปเจรจานะครับกับคู่สัญญาต่างๆว่า สงครามสงบเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไม่ให้เกิดความเสียหาย รัฐบาลต้องตัดสินใจ ว่าจะต้องเอาคนไทยทุกชีวิตออกมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการสื่อสารของภาวะการเป็นผู้นำในสถานการณ์นี้ไม่ใช่รอให้เขาแสดงตัวเขาแสดงตัวไหมเพิ่มตามลำดับ
อืม
ไอ้ที่แสดงตัวยังไม่มีปัญญาเอามา ทันการเลยนะ
ใช่ใช่
นะครับ เพราะสองร้อยถึงสี่ร้อยคนนี่เป็นตัวเลขที่ กับเอาแจ้งจำนงมา เจ็ดพัน กว่า นะครับตัวเลขเต็มนะครับเปิดเผยเป็นทางการ สามหมื่น กว่า ไม่เป็นทางการนี่นะครับอาจจะลุถึง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเป็นรัฐไทยเนี่ยและก็ความเป็นผู้นำเนี่ย จะต้องประกาศถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะ ว่าท่านมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่อยู่ในประเทศไทย
อืม
เอาชีวิตกลับมาก่อน เป็นหน้าที่ของรัฐบาล และขณะเดียวเนี่ยนะครับทั้งต้องเจรจากันทั้งสองซีก
อืม
ซีกที่เป็นตัวประกันนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยก็เราไม่มีฐานทูตของปาเลสไตน์แต่ว่าช่องทางอื่นๆรวมกระทั่งมิตรประเทศอื่นๆที่เขาดีกับ
ครับ อืม
ฮามาสดีกับปาเลสไตน์หรือว่าช่องทางกลไกของโลกมุสลิมในไทยที่เขามีความสัมพันธ์เนี่ย ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกฝ่ายกำลังช่วยกันอยู่นั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะยากตามลำดับ การขนคนอย่าว่าแต่สองร้อยถึงสี่ร้อยเลย พอสงครามมันทวีความรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นนะ
อืม
คือเส้นตายอิสราเอลขีดมาสองรอบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
แต่ว่าพอถึงที่สุดแล้วเนี่ยสมมุติว่ามันเข้าไปเนี่ยแล้วก็เห็นความตายมันทีนี้กดแหลกเลยทีนี้ โลกอาหรับเนี่ยเขาก็จะทนไม่ได้ และก็ไปสำแดงในบางประเทศแล้วเช่นฝรั่งเศสวันนี้ก็ต้องเตือนภัยละ
ใช่
ทางการไทยก็ยังจะต้องเตือนภัยคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสละ
ครับ
คนรัฐบาลฝรั่งเศสก็เตือนคนฝรั่งเศสใช่ไหม มันก็จะลุกลามกันไปทั้งโลก สิ่งสำคัญที่สุดณขนาดนี้เนี่ยนะครับ คือแม้ว่าจะมีการประชุมมีอะไรเนี่ยแต่ว่ามันควรจะมีศูนย์บัญชาการ
ใช่ใช่
นะครับและก็รายละเอียดยิบ นะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการอื่นใด ก็ตาม ความจริงไม่ต้องเอา ความคิดของนักคิด นะครับของโลกที่ไหนเอาคำพูดมิตรชัยบัญชา
อืม
มิตรชัยบัญชาบอกว่าไม่ได้ต้องได้
อืม
นะครับผมก็ไปดูที่ธนาคารกรุงเทพผ่านฟ้าเนี่ย เวลาเขาจัดงานสมัยก่อน รัฐบาลเนี่ยนะครับเอาความคำเนี้ยคำเนี้ย ไม่ได้ต้องได้คือไม่ใช่ว่าสองร้อยถึงสี่ร้อยนะ คือจริงอยู่ถึง ถึงเรื่องจำนวนเรื่องเรื่องคนตายเยียวยาอยู่ ซึ่งมันน้อยนิดมากนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสัญญาณที่ผู้นำรัฐบาล จะต้องส่งไปยังคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล นะครับและแม้กระทั่งอยู่ในการถูกควบคุมตัวเป็นตัวประกันก็ตาม จะต้องสื่อเนี่ยนะครับกันอย่างเป็นทางการเลย ที่คนไทยเนี่ยนะครับจะต้องรักชีวิตก่อน นะครับและก็คือเวลานี้ผมก็เชื่อว่านี่ครับการสื่อสัญญาณผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเนี่ย มันยังสามารถที่จะพอรับกันได้อยู่แม้ว่าจะครบหรือไม่ครบก็ตามนั้น
เออเออ
ครับ
ความเป็นจริงเนี่ยครับการใช้ช่องทางอันเนี้ย เพื่อจะปลุกให้คนไทยเนี่ยเอาชีวิตให้รอดกลับมาก่อน
อืม
อย่าไปห่วงงานเป็นหน้าที่ของรัฐบาลถ้าประเทศมันสงบสงครามสงบ เดี๋ยวค่อยว่า ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาล แต่หน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยณขณะนี้คือการเอาคนไทยเป็นๆกลับมายังประเทศไทย
ครับ
สิ่งเหล่านี้นะครับเราเองก็แลเห็นว่า เราเองยังไม่เห็นวี่แววที่มีอนาคต แม้ว่าจะมีความตั้งใจ มีความพยายามแต่พอดูสเกลเนี่ย มันมันไกลมาก
แล้วบ้านเราเนี่ยมันมีความหลากหลายมันเป็นพหุวัฒนธรรมอยู่ในบ้านเรานะ
อ่า
สถานการณ์ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ความเป็นพหุวัฒนธรรมในไทยไปด้วยในตัว
คือในไทยก็จะกระเพื่อมไปโดยปริยาย
ใช่ ใช่
และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสงครามมันขยาย
อืม
คือหมายความว่านะครับในกาซาเหนือสมมุติเราจะบุกเข้าไปเนี่ย
อืม
คือคือกาซามันเล็กนิดเดียว
ใช่
นะครับเอาเหนืออพยพไปใต้เนี่ย มันจะมันอยู่ในลังอ่ะ
อืม
เอานี่ดีกว่าเหมือนอยู่ในลังอ่ะ
ใช่
มันเล็กนิดเดียว
ก็ถ้าความยาวก็ก็สี่สิบเอ็ดกิโล
สี่สิบเอ็ดโลจะเอาคนคนล้านกว่าไอ้นู่นมีอยู่ล้านกว่ามาประกบเนี่ยสองเป็นสองล้านกว่า
ครับ
มันประกบกันได้ยังไง เพราะมันเขาอยู่ด้วยความหนาแน่น
ใช่
นะครับเป็นระดับสามของโลกอยู่คือมันแน่นอยู่แล้วคุณจะอพยพไปไหนอ่ะ
ใช่
คือหลักหลักมันไม่มีที่อพยพ
อืม
มันไม่ใช่กว้างเหมือนเหมือนเอาประเทศเราก็ถือว่ากว้างอยู่นะ
ครับ
หรือเป็นมองโกเลียคนน้อยประเทศกว้างใหญ่ขนาดนั้นว่ากันไปเอานี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆแต่ว่าประเทศ นะครับในกรณีของกาซามันเล็กนิดเดียว
ก็ถ้าเอาตามตัวเลขการคำนวณพื้นที่กับคนนะ
อ่า
หนึ่งตารางกิโลเมตรเนี่ยห้าพันคน
อ่า
ห้าพันคนเนี่ยเขาให้ไปความยาวสี่สิบเอ็ด
อ่า
และก็เขากว้างเนี่ยสิบกิโลเมตร
อ่า
หมายว่าเอาคนเรียงกันหนึ่งล้านคนเนี่ยมันเกินครึ่งประเทศไปแล้วนะ
อ่า
ฉะนั้นแม้แต่เรียงกันหนึ่งล้านคนเนี่ยนะเอาแบบเรียงเพื่อรออพยพเนี่ย
อ่า
มันก็ชนแนวประทะอยู่แล้ว
มันหนีมันจะหนีไปไหนมันอยู่ในลังอ่ะ
อืม
มันจะหนีไปไหนอ่ะ
เนี่ย
อพยพยังไงในทางปฏิบัติเราเองก็เห็นแล้ว
อืม
ทีนี้พอเข้าไปเนี่ย นะครับทีนี้ ก็คนข้างนอกก็พอกันได้พอก็พอจะมองเข้าไปกันได้ว่า มันมันจะหนีสงครามใหญ่ไม่ออก
ใช่
เพราะแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับพอเข้าไปมันมีความตายที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย ซึ่งเนี่ยครับตัวประกันเนี่ยน่าห่วงใยที่สุดแต่ว่ามันบีบโลกอาหรับ นะครับท้ายที่สุดก็จะทนไม่ได้และสงครามขยาย
แต่ สถานการณ์มันจะกำลังพัฒนาถ้าดูข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ่า
มันจะทั้งคนที่เป็นตัวประกันและยังไม่ตกเป็นตัวประกันเนี่ยเริ่มจะมีความเสี่ยงกับชีวิตที่ใกล้เคียงกัน
ใกล้ๆกัน
เออ
คือคือคือระเบิดมันไม่ได้เว้นสัญชาติไหนนะ
ใช่
ลงตูมเข้าไปโดนตรงไหนก็ตรงนั้นอ่ะ คือสงครามนี่มันจำแนกแยกไม่ได้กับกับในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ทางการไทย ซึ่งที่พี่นกเขาได้ช่วยอธิบายความกันเรื่องการเตรียมความพร้อมแห่งชาติ ความจริงต้องคิดการใหญ่มาก
ต้องคิด
นะครับปกติเราใช้นะครับเรื่องคำว่าวาระแห่งชาติแต่ว่านี่ต้องถึงขั้นเตรียมพร้อมแห่งชาตินะ
อืม
คือต้องเตรียมการแม้กระทั่งเรื่องอาหาร นะครับเรื่องพลังงาน
อืม
นะครับทุกเรื่องราวถัดจากนี้ไปเผื่อเหลือเผื่อขาด
ใช่
นะครับไม่มีก็ดีไป
อืม
นะครับคือหมายความว่า แม่คน นะครับ คือ คือตื่นตัวแต่ไม่ใช่ตื่นตูมไม่ใช่ตื่นตระหนกกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าความเป็นรัฐ มันต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด และที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องคิดนะครับคิดเป็นเมกะเกม
อืมอืมอืม
คิดแบบขนาดใหญ่
ครับ
ในเรื่องเอาเรื่องคนไทยกลับและครั้งนี้อาจจะไม่มีใครนะครับคือหมายความว่า ทุกอย่างเนี่ยนะครับรัฐอาจจะไม่แสดงแต่ว่าตัวเองคุมคุมสภาพไว้หมด การส่งออกสินค้าบางอย่างก็ต้องกักไว้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเอาเอาไว้เอาเอาไว้กินเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ขายหมดไม่รู้เหมือนเหมือนชาวนาอดข้าวผมเห็นเห็นสมเถนะ
เออใช่
ชาวนาอดข้าวอ่ะ
สถานการณ์นี้ต้องเตรียม
ชาวชาวนาไม่มีข้าวกินนะ
เออ
นี่มีจำนวนมากที่เกิดในประเทศไทยนะ ใครจะคิดว่าชาวนาอดข้าว
อืม
แต่ว่าเราเนี่ยนะครับภาวะสงครามเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกับสถานการณ์ปัจจุบัน
อืม
มันต่างกันเยอะนะ ประชากรในขนาดนั้นกับประชากรในขนาดนี้ สภาพภูมิประเทศ
เออตอนนั้นญี่ปุ่นเนี่ย
อ่า
เขาก็ยึดอาหารเรา
อ่า
ยึดของในประเทศเราเอาไว้ในประเทศเราแต่ให้คนเฉพาะคนเขากินเนี่ยเราก็อดอยากแล้วตอนนั้นอ่ะเออ
อ่า อ่า นั่นก็ปางตายแล้วนะ
เออ
แต่ว่าสถานการณ์ณขนาดนี้เนี่ยนะครับผมว่า คือคือปลุกปลุกแบบปลุกกันที่ปลุกกันดิจิตอลอ่ะ
เออ
คือหมายความว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่
นะครับคือแทนที่ว่า จะไปแก้ไขปัญหาเรื่องเรื่องเล็กความจริงตัวเองต้องนั่งบัญชาการนะ
ใช่
ในในทุกเรื่องราว คือทุกอย่างเนี่ยพยายามอธิบายเอาเดี๋ยวไปเยือนจีนแผ่นดินใหญ่เดี๋ยวจะมีคนมาพบนู่นนี่นั่น คืออย่างไรก็ตามนะขณะนี้ผมจะบอกให้ว่า สถานการณ์ที่มันเปราะบางเนี่ยนะครับที่กาซาที่กาซาและอิสราเอลเนี่ย คือคนไทยเนี่ยน่ากังวลที่สุด
อืม
คือปริมาณมันเยอะ
เยอะมาก
มันเยอะมาก นะครับเพราะว่าชีวิตคนไทยขนาดนี้เนี่ยนะครับคือตัวคือหนึ่งเราไม่รู้ของจริงในสงครามจริงๆว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยตายกันจริงเท่าไหร่
ครับ
ระหว่างตัวเลขที่เปิดกับที่ไม่เปิดซึ่งเป็นเป็นข้อเท็จจริงของสงครามอยู่แล้วว่า
อืม
ตัวเลขจริงกับกับไอ้สิ่งที่ปรากฏมันมันคนละเรื่องกันอยู่เสมอ แม้กระทั่งเรื่องตัวประกันหรือแม้กระทั่งแรงงานไทยที่ตาย
เออ
นะครับก็ยังจะต้องผ่านการพิสูจน์ก็เพิ่มเป็นยี่สิบแปดแต่ว่าข้อเท็จจริงสถานการณ์ที่มันรบเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ด่านหน้าสุดนะ
ก็นี่ผมไม่อยากจะคิดว่าจะถูกหยิบฉวยเป็น เป็นโล่มนุษย์หรือเปล่า เพราะต้องถือว่าแรงงานอยู่ในความรับผิดชอบของของอิสราเอลอะแต่การที่ยังมีคนไทยเสียชีวิตในแนวพื้นที่สีแดงเนี่ยก็ไม่อยากคิดว่า มันเป็นเรื่องของของโลกมนุษย์หรือเปล่าและอีกสามหมื่นชีวิตที่เป็นตัวเลขที่เป็นทางการเนี่ย จะทำยังไง ในขณะที่เรามองเห็นว่า หลากหลายคนเนี่ยเขาเอาคนออกได้ไม่ไม่ได้มีอุปสรรคเหมือนประเทศเราอะอย่างอย่างอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือ พรุ่งนี้ อเมริกาก็เอาคนของตัวเองออกทางท่าเรือไฮฟาซึ่งนายกพูดว่าท่าเรือปิดอีกแล้ว เนี่ย คือมันมันไม่รู้จะเอาตรงนี้ไว้ตรงไหนแล้วอย่างที่พี่ตู่ว่าก็คือว่ามันต้องคาดการณ์นะ ว่าถ้ามันลงขึ้นมาที ปึ้งขึ้นมาเนี่ยสามหมื่นมันจะไปทางไหนวะเนี่ย
อืม อืม
เออแล้วแนวแนวเนี่ย แนวของแนวของ เอ่ออิสราเอลในขณะนี้ มันแนวคู่กรณีทั้งนั้นนะ มาแนวอียิปต์เนี่ยมันก็ตันด้วยกาซา
อืม
จะไปแนวจอร์แดนเนี่ยมันก็อยู่ในเขตเคลื่อนไหวเชื่อมโยงกับฮิบลออยู่
ครับครับ
มันจะไปทางไหนอ่ะ
เอาเอาเนี่ยว่าให้พี่น้องนึกเวลาพรรคการเมืองเขาปราศัยเลย
อืม
เอาเก้าอี้วางเต็มสนามฟุตบอลเนี่ยนะ
อืม
สายตาคนก็อาจจะดูเป็นหมื่นๆนะ
อืม
แต่ความจริงคนการเมืองก็รู้ เจ็ดพัน ตัวเท่านั้นแหละเก้าอี้เต็มสนามฟุตบอล
เออ
เท่ากับห้าสนามฟุตบอลนะ
อืม
ที่นั่งอ่ะนี่กรณีนั่งแบบสบายๆเนี่ยนะ
อืม
ห้าสนามฟุตบอลเนี่ยมันยาวมากนะ ใหญ่มากนะ
อืม
คือคนสามหมื่นกว่าเนี่ย และนี่ตัวเลขไปเป็นทางการที่น่าห่วงใย เพราะฉะนั้นปริมาณขนาดนี้เนี่ยในระหว่างรอเนี่ย ชุดแรกมาชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม ไอ้ช่วงที่รอรอยังไงอ่ะ
ใช่
คือคือขนาดนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าการแสดงตัวของคนไทยเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเรื่องการกลับบ้านแสดงว่าเริ่มแรงคือเหมือน มันเหมือนไอ้ที่ต้มกบอะ
เออ
ความร้อนมันก็จะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นตอนแรกยังไม่ไม่ถึงเนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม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 คือท้ายที่สุดก็ทุกคนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความเป็นรัฐเนี่ยต้องคิดให้เขาให้จบ
เออ
นะครับและเอาเอาชีวิตนะครับ และเนี่ยนะครับใครไม่ประสงค์จะกลับก็ให้ครอบครัวเขาเป็นคนตาม
เออ
เพราะว่า เหตุการณ์ต่างๆบางทีเนี่ยการอยู่ในมุมบางทีการการมองการรับรู้การอะไรหลากหลายเรื่องราวนะหรือแม้กระทั่งการเดินทาง นะครับจากจุดไปจุดในภาวะสงครามไม่ใช่ง่าย คืออพยพในสถานการณ์ปกติยังยากเลย นะครับนี่เป็นสถานการณ์ที่ ที่ถือว่าจะจะเพิ่มทวีคูณ ความยากลำบากมากยิ่งขึ้นอย่างที่เรานับตัวเลขนะครับเป็นร้อยวันในตัวเลขเป็นทางการนะ
อืม
ร้อยวันไม่รู้เสร็จหรือเปล่า
ครับ
ใช่
ร้อยวันสงครามไปถึงไหนแล้ว
เออ
นะครับก็คือหมายความว่าเกินสามเดือนถัดจากนี้ไปเนี่ยนี่เราไม่รู้ว่าพอสมมติว่าพอบุกเข้าไปที่กาซาเหนือเนี่ยหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นไง
นะครับเพราะว่าการที่อิสราเอลก็ ก็ชักจะอึกอักแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องบุกอยู่ดีอ่ะ
ก็เนี่ยก็พี่โอบอกว่าวันนี้วันที่เก้าแล้วใช่ไหม
ครับ
อ้าวเราต้องนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเนี่ยเห็นเห็นการลดระดับความรุนแรงไหม
เพิ่มขึ้น
หรือมันเพิ่มขึ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นชัดเจนอ่ะ
อ่ะ เพิ่มขึ้น
เออ
นะครับแล้วแล้วแล้วเวลาเนี่ยสองถึงสี่ร้อย
เออ
คนต่อวัน นะครับที่บอกมันเกินร้อยนะ เกินร้อยวันแล้วทีนี้เนี่ยมันกับสถานการณ์เก้าวันยังขนาดนี้
ใช่
นะครับบางคนลองโลกมองโลกในแง่ดีว่ามันจะมันไม่คือสงครามมันประเมินสถานการณ์ไม่ได้
อืม
เหมือนยูเครนก็คิดว่าจบเร็วกับรัสเซียนี่จบไปยังกับป่านนี้
ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ให้กำลังใจเนี่ยนะครับคนที่ทำหน้าที่ไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก
ครับ
แต่ว่าเราในฐานะคนไทยเนี่ย มันมันคิดว่ามันมันไม่เพียงพอ
อืม
กับสิ่งที่ทำในขณะนี้ คือไม่ต้องมาท้าทายมันก็ให้มาทำเองนะครับเพราะเราก็ไม่ได้มีหน้าที่คุณเป็นรัฐอ่ะ คุณมีอุปกรณ์มีของครบครันมีงบประมาณมีคน
อืม
นะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่า เมื่อคนที่มันมีหน้าที่
ครับ
นะครับที่จะต้องทำรับผิดชอบที่อธิบายมันไม่เพียงพอ
เออ
นะครับหรือแม้กระทั่งที่บอก เรื่องการปิด การปิดท่าเนี่ย
เออ
ก็อเมริกายังลำเลียงคนได้อยู่เนี่ย
ก็ใช่ไง
และประเทศไทยมันเป็นอะไร
อืม
เราก็หนึ่งชีวิตเหมือนกัน ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับผมว่า คือพวกเราเนี่ยนะครับทุกกรณีเอาประเทศไทยมาก่อนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ข้อเสนอต่างๆนั้น เป็นข้อเสนอที่มองบนความเป็นไปได้ รู้ว่ายากลำบากเพียงแต่ว่ามันต้องยกระดับ
อืม
นะครับของการปฏิบัติการที่เราเห็นว่ามันมันจริงจัง
อืม
มากกว่าเอาละเข้าประชุมนู่นนี่นั่นแต่ว่า มันต้องทำให้เป็นเรื่องเป็นราวมีความคืบหน้าอย่างรายละเอียด นอกจากรายงาน มีคนตายเพิ่มเท่าไหร่ เยียวยา สี่หมื่น ไม่ว่าศพที่นู่นศพที่นี่เบิกตั๋วเครื่องบินได้ หรือว่าสองร้อยถึงสี่ร้อยคนต่อวัน คือทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ มันมันไม่เพียงพอ
อืม
หรือแม้กระทั่งการคิดจะเช่าเครื่องบินมัน มันเราต้องรอถึงวันนี้มันต้องคิดแบบเมกะแล้วว่าเครื่องบินเอาทั้งหมดมีกี่ลำ
ใช่ใช่ เออ
นะครับจะต้องไปลงไหนเรือหรือว่าจะยังไง
อืม
นะครับทั้งเป็นเรือของเอกชนคือหมายความว่าประเทศไทยต้อง ใช้งบประมาณในส่วนนี้เท่าไหร่เท่ากัน
ทุก ทุกแผนน่ะพูดง่ายๆต้องคิดทุกแผนเลยแล้วคุย
อ่ะ แผน A B C D จนกระทั่งแผน A ถึงแผนฮอนกฮูกอ่ะ
กับเขาคุยกับเขาคุยกับเขาเออ เออ
นะครับเพื่อให้เห็นว่า มันเป็นความพยายามอย่างถึงที่สุดเพราะเนี่ยนะครับสงครามยิ่งนานวันเข้านะ เราจะได้รับรู้เพียงแค่ตัวเลขคนตายนะ
ใช่ใช่
ที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละวันนี้เก้าวันก็เพิ่มเพิ่มตามลำดับ นะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังว่าการเพิ่มความหวัง ที่มีอนาคตและก็การทำหน้าที่ของผู้นำ นะครับต้องพูดกับคนไทยทุกคน และพูดกับไปยังครอบครัวคนไทยทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยว่าได้ช่วยส่งเสียงต้องกลับออกมาทุกคนคนไทยต้องรอด คือถ้ามันมีหลักหลักคิดอันนี้กันได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมว่าสถานการณ์แม้ว่าทางกายภาพอาจจะแก้ไขได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าทาง ทางจิตใจอย่างน้อยก็มันได้มีความให้เขามีความรู้สึกว่า ว่าถึงความพยายามและก็มีความหวัง
อืมนะครับก็เป็นสิ่งที่จริงๆก็ให้กำลังใจกันนะครับแต่ว่าก็เน้นย้ำไปว่าการช่วยเหลือในลักษณะที่เป็นอยู่ในวันนี้มันยังไม่เพียงพอต่อสิ่งที่ตอบสนองต่อความเป็นห่วงของคนไทยที่มีต่อกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านคุณจตุพรพรหมพันธุ์คุณนิติธรล้ำเหลือครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นกเขาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยคำวิเศษและทีมงานทุกคนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ